สวัสดีครับ หลายๆ คนน่าจะรู้จัก GULF ในฐานะบริษัทพลังงานที่ใหญ่มากๆ ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่นั้นเนี่ย มันมีสมการการเติบโตที่ซับซ้อน แล้วก็น่าทึ่งมากๆ ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาถอดรหัสสมการที่ว่านี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ หัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ GULF ทั้งหมดเนี่ย มันถูกสรุปไว้ในสมการนี้เลยครับ พลังงาน บวกโครงสร้างพื้นฐาน บวกดิจิทัล เท่ากับการเติบโตแบบไม่มีเพดาน ฟังดูเหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าสมการนี้แหละ คือพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็เป็นปริศนาที่เราจะมาค่อยๆ ไขไปพร้อมกันในวันนี้ครับ และเพื่อที่เราจะเข้าใจสมการนั้นได้ทั้งหมด นี่คือเส้นทางที่เราจะไปสำรวจกันนะครับ เราจะเริ่มจากการไขความหมายของคำว่าโตไร้เพดานกันก่อน จากนั้นก็จะไปทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของ GULF ว่าเขาคือใครกันแน่ แล้วไปเปิดไพ่ดู 5 จุดแข็งที่ทำให้ GULF เหนือกว่าคู่แข่ง ก่อนจะไปดูว่าทั้งหมดนี้ถูกตีความในมุมมองของนักลงทุนยังไง และปิดท้ายด้วยการมองภาพรวมในอนาคตกันครับ แนวคิดแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นแนวคิดที่ใหญ่ที่สุดด้วย ก็คือคำว่าการเติบโตแบบไม่มีเพดานนี่แหละครับ คือมันไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆ นะครับ แต่มันคือแกนกลางของกลยุทธ์ทั้งหมดที่กำหนดทิศทางของบริษัทเลย ซึ่งเราจำเป็นต้องเข้าใจไอเดียนี้ก่อนจริง ๆ ถึงจะไปต่อกันได้ครับ แล้วไอ้การเติบโตที่ว่าเนี่ย มันมาจากไหนกันล่ะ คำตอบมันก็อยู่ในตัวตนของบริษัทนี่แหละครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปดูว่า GULF ทำอะไร เราต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า GULF คืออะไรกันแน่ จุดนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ บทวิเคราะห์เขาย้ำเลยว่า ให้ลบภาพจำเดิมๆที่ว่า GULF เป็นแค่บริษัทไฟฟ้าออกไปก่อนเลย เพราะจริงๆ แล้วตัวตนของเขาคือกลุ่มพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่มากๆ ซึ่งแค่เราเปลี่ยนมุมมองตรงนี้เนี่ย วิธีที่เรามองบริษัทนี้ก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า GULF เนี่ยเหมือนโต๊ะที่ตั้งอยู่อย่างมั่นคงมากๆ บนขาสามข้าง ขาแรกก็คือธุรกิจดั้งเดิมที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือการผลิตไฟฟ้า ขาที่ 2 คือโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค และขาสุดท้ายที่เข้ามาเสริมให้แข็งแกร่งสุดๆ เลยก็คือธุรกิจดิจิทัลค่ะ มาดูกันที่ขาแรกก่อนเลย ธุรกิจผลิตไฟฟ้า นี่คือรากฐานและจุดเริ่มต้นของ GULF เลยครับ ปัจจุบันก็คือเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศไปแล้ว และที่สำคัญคือยังโตอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลย เพราะมีโครงการใหม่ๆ ที่รอจ่ายไฟเข้าระบบอยู่ตลอดเวลา ขาที่ 2 นะครับ โครงสร้างพื้นฐาน อันนี้จะสเกลใหญ่ขึ้นไปอีก ลองนึกถึงโครงการระดับประเทศอย่างท่าเรือแหลมฉบัง หรือว่ามอเตอร์เวย์ดูนะครับ โครงการพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับการลงทุนที่การันตีรายได้ที่มั่นคงไปอีกยาวนานหลายสิบปีเลย แล้วก็เป็นธุรกิจที่แบบคู่แข่งรายใหม่จะเข้ามาทำตามได้ยากมากๆครับ และเสาสุดท้ายก็คือธุรกิจดิจิทัลครับ ผ่านการเข้าไปถือหุ้นใน INTUCH และ ADVC ซึ่งส่วนนี้เนี่ยทำหน้าที่เปรียบเสมือนเครื่องจักรผลิตเงินสด หรือที่เขาเรียกว่า Cash Engine ขนาดมหึมาเลย คือสร้างกระแสเงินสดที่นิ่งและมั่นคงมากๆให้กับทั้งกลุ่มครับ พอเราเห็นภาพขาโต๊ะทั้ง 3 ข้างแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้โมเดลแบบนี้มันแข็งแกร่งกว่าการทำธุรกิจเดียว ในบทวิเคราะห์เขาให้กุญแจสำคัญมา 5 ดอกเลยครับ นี่แหละครับ กุญแจ 5 ดอกที่ทำให้ GULF แข็งแกร่งมากๆ ก็ตั้งแต่การมีรายได้จากสัญญาระยะยาว ที่เหมือนการันตีอนาคตไว้แล้ว การเข้าถึงเมกะโปรเจกต์ที่คนอื่นเข้าไม่ถึง การสร้าง synergy หรือการผนึกกำลังข้ามธุรกิจกัน การมีโครงการในมือหรือ Pipeline ที่ใหญ่ที่สุดในตลาด ไปจนถึงทีมบริหารที่เก่งมากๆ ในการปิดดีลระดับประเทศ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกบางประเด็นที่น่าสนใจกันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้ คือถ้าบริษัทไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยอาจจะเปรียบเหมือนกับโรงงานที่แข็งแรงใช่ไหมครับ แต่ GULF เนี่ยเขาไม่ได้สร้างแค่โรงงานครับ เขาสร้างตัวเองให้เป็นเหมือนกับป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆเลย การที่เอามารวมกันทั้งพลังงาน โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ดิจิทัลเนี่ย มันไม่ใช่แค่การกระจายความเสี่ยงธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างกำแพงที่แบบสูงมาก สูงจนคู่แข่งนี้มองแล้วท้อเลย แทบจะปีนข้ามมาไม่ได้เลยครับ ถ้าจะให้เลือกตัวเลขแค่ตัวเดียวที่บอกถึงความมั่นคงของ GULF ได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นตัวเลขนี้แหละครับ 20-25 ปี นี่คือระยะเวลาเฉลี่ยของสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือ PPA ลองคิดภาพตามนะคะว่า ในโลกที่เศรษฐกิจมันผันผวนตลอดเวลา การมีรายได้ที่ถูกล็อกเอาไว้ล่วงหน้าเป็น 10 10 ปีเนี่ย มันทรงพลังขนาดไหน เอาละครับ พอเราเข้าใจกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งของบริษัทแล้ว ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนหมวก มาดูในมุมมองของนักลงทุนกันบ้าง ว่าในเอกสารวิเคราะห์เนี่ยเขาตีความสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นแผนการลงทุนอย่างไรนะครับ ตรงนี้ขอย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือการสรุปข้อมูลจากเอกสารเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วจากกลยุทธ์ขององค์กรที่มันดูแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ย ในเอกสารวิเคราะห์ เขาได้แปลงมันออกมาเป็นแผนการลงทุนที่เป็นรูปธรรมได้ยังไงบ้าง และนี่ก็คือตัวอย่างแผนการลงทุนที่ระบุไว้ในเอกสารวิเคราะห์นะครับ เขามองว่าโซนราคาที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 42-44 บาท พร้อมกับตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ไว้ที่ 40 บาท เพื่อจำกัดความเสี่ยง ส่วนเป้าหมายในการทำกำไรเนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 ไม้ครับ คือขาย 70%แรกที่ 48 บาท แล้วก็อีก 30%ที่เหลือไปขายที่ 49 บาท ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์การแบ่งขายเพื่อล็อกกำไรนั่นเองครับ เราก็ได้เห็นทั้งโครงสร้าง จุดแข็ง แล้วก็มุมมองการลงทุนกันไปครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มาต่อกันเพื่อดูภาพรวมสุดท้ายของ GULF กันครับ ถ้าจะให้สรุปสูตรของ GULF อีกครั้งนะครับ มันก็คือการนำเอาความมั่นคงจากสัญญาระยะยาว มาผสมกับการเติบโตจากเมกะโปรเจกต์ แล้วก็ห่อหุ้มทั้งหมดนี้ด้วยการกระจายความเสี่ยงผ่าน 3 ธุรกิจหลัก จนเกิดเป็น synergy ที่สร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆ จนคู่แข่งตามไม่ทันเลยครับ และนี่คือบทสรุปสุดท้ายจากเอกสารวิเคราะห์ครับ GULF ก็คือการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างความมั่นคงในระดับทศวรรษ กับศักยภาพการเติบโตในอนาคตที่ถูกวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้ว และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนให้ไปคิดต่อกันนะครับว่า ในขณะที่เทคโนโลยี และความต้องการด้านโครงสร้างพื้นฐานของโลกมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแบบนี้ โมเดลการเติบโตของบริษัทหนึ่งจะสามารถไร้เพดานได้จริง ๆ หรือไม่